เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงลีกพิเศษกันนะครับ ผมจะเล่นลีกพิเศษงั้นเหรอ ไม่ใช่แน่นอนอยู่แล้ว <laughs> ต้อนรับปีใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยปฏิทินธีมสวยๆจากเกมที่เรารัก ขนาดกระทัดรัดเหมาะเอาวางไว้หน้าโต๊ะ มีครบตั้งแต่เดือนมกราถึงธันวา ที่สำคัญคือเกมเขาแจกกับชุมชนของเราฟรีๆถึง ห้า ชุดเลยนะ หากใครที่สนใจอยากได้มีไว้ในครอบครองก็สามารถมาทำกิจกรรมรอลุ้นรับกับช่องเราได้ง่ายๆเลย แหมก็ช่องเราเป็นช่องเขียนไกด์เกมอะเนาะ กิจกรรมเลยเป็นการชวนทุกคนมาเขียนไกด์ง่ายๆเกี่ยวกับการแนะนำผู้เล่นใหม่ในช่วงต้นเกมครับ จะเป็น monster แนะนำที่ใช้ได้ในหลากหลายคอนเทนต์ เทคนิคการเก็บดิวิมอนที่มีประสิทธิภาพ หรืออะไรก็ตามที่กรรมการเราคาดไม่ถึง ใครนำเสนอได้ตาตึงสุด ห้า อันดับแรกรับไปเลยครับ ปฏิทินทั้ง ห้า ชุด อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปวิดีโอ จำกัดระยะเวลาถึงแค่วันที่ เจ็ด มกรานี้เท่านั้นนะ อ่ะ เนื้อหาที่ผมจะพูดกันก็คือเรื่องลีกพิเศษเนี่ยนะ เพราะว่าผมมีอะไรอยากจะเช็คหน่อยแล้วก็อยากทำคลิปคุยกับคนดูด้วย คืองี้เว้ย ลีกพิเศษเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบคอนเทนต์ที่เขาทำมาลองของก่อนนะว่ามันจะ work หรือเปล่า มันจะไม่ work หรือเปล่าอะไรทำนองนั้นน่ะ อย่าง อาร์ ที เอ ปกติอะ World Arena ปกติจะเป็นสถานที่ที่ให้ผู้เล่นของทั้ง หก เซิร์ฟเนี่ยเขามาแข่งขันกันใช่ปะเออมาแข่งขันกัน หนึ่งต่อหนึ่ง ใครได้แต้มสูงกว่าก็เป็นอันดับหนึ่ง ใครได้แต้มรองลงมาก็เป็นอันดับสอง อันดับสาม ประมาณนั้น แต่ว่าลีกพิเศษเนี่ยมันเหมือนกับเป็น World Arena ที่มาขั้นกลางระหว่าง อาร์ ที เอ แต่ละซีซั่น เหมือนแบบผู้พัฒนาเกมเข้ามาลองของอะว่าเออถ้าเอาแบบนี้ใส่มาในเกมมันจะเป็นยังไง อย่างรอบก่อนๆที่ผมพอจะจำได้ก็จะเป็น เอ่อลีกพิเศษที่ให้สู้กันโดยใช้ monster สี่ดาวเท่านั้นห้ามใช้ห้าดาว ลีกพิเศษที่ต้องเกรดดาวรวมกัน ยี่สิบ ดาวเท่านั้น หรือว่าจะเป็นแบบการต่อสู้สองต่อสองอย่างเงี้ยที่แบบฝั่งหนึ่งมีผู้เล่นสองคน ซึ่งก็น่าสนใจดีนะฮะ แล้วของรอบเนี้ย ลีกพิเศษของรอบนี้นะครับที่ดำเนินมาหนึ่งสัปดาห์เนี่ยก็คือ จะเป็นเหมือน World Arena ปกตินี่แหละ แต่ว่าจะแข่งขันกันแยกไปตามแต่ละเซิร์ฟเวอร์ อย่างปกติอ่ะเกมน่าจะมีหกเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหม และในแต่ละเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็ จะมาแข่งกันใน World Arena ที่เดียวกันเลย จะเจอกันหมดเลย แต่ว่า ของรอบนี้คือเขาแยกกันตามเซิร์ฟเลยเว้ย ซึ่งมันทำให้ผมสนใจมากๆ อ่ะ อย่างตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟไหนใช่ไหมอ่า ที่ผมเล่นประจำอะนะ ผมจะอยู่ที่เซิร์ฟเอเชียครับ นี่ผมจะอยู่เอเชีย ไม่ใช่แค่นั้น แต่ว่าบางทีผมก็ยังจะย้ายเซิร์ฟไปเล่นเซิร์ฟอื่นด้วย ตรงจุดนี้มันทำให้ผมสามารถย้ายไปเซิร์ฟอื่นได้โดยที่แบบไม่ต้องไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตอนต้นเริ่มเกมนะ <laughs> เออ เพราะว่าถ้าย้ายเซิร์ฟไปเซิร์ฟอื่นครั้งแรกมันต้องคุยกับ เอ็น พี ซี ประมาณ สิบห้า นาทีแล้วถึงจะมันถึง เอ็น พี ซี จะปล่อยให้เราทำอย่างอื่นได้ แต่ว่าตอนนี้คือผมย้ายไปแล้วก็ทำอะไรได้ทันทีเลย ซึ่งผมจะใช้ข้อนี้แหละในการทำคลิปวิดีโอนี้ คุณเดาออกแล้วใช่ไหมว่าผมจะทำอะไร ใช่ ผมจะไปดูครับว่าผู้เล่นคนไหนเขาอยู่เซิร์ฟไหนกันบ้าง และแต่ละเซิร์ฟเขามีบอร์ดเป็นยังไงกันบ้าง <laughs> เออเนี่ยผมสนใจอย่างเงี้ย เออ เพราะว่า เราก็รู้จักชื่อของ เอ่อ คนเก่งๆหลายๆคนใช่ไหมที่เราเห็นตาม อีสปอร์ตเกมอย่างเงี้ย แต่ผมไม่รู้เลยเว้ยว่าเขาเล่นเซิร์ฟไหนกันบ้างไง ผมเลยอยากรู้ว่าถ้ามันแบ่งไปตามแต่ละเซิร์ฟเนี่ย บอร์ดของแต่ละเซิร์ฟตอนนั้นมันจะเป็นยังไงบ้าง <laughs> มาครับมาเริ่มที่เอเชียกันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ตามเกมอะไรขนาดนั้นนะ หลายๆคนผมก็ไม่รู้จักหรอก อันนี้แต่ผมรู้จักอันนี้อยู่ อันนี้พี่ปูนะครับ พี่ปูที่เขาได้ แชมป์ เอส ดับเบิลยู ซี ก่อนหน้านี้นะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนดูเลย อันนี้ของเซิร์ฟเอเชียนะครับ แล้วก็จินยาวครับผมพอจะเคยเห็นชื่อเขาอยู่ นิคลาสเป็นคนไทยจำเห็นเหมือนเห็นช่อง YouTube เขาอยู่ เอมอคค่าเนี่ยคุ้นๆนะเหมือนให้พี่แซมเซียหลาไปเปิดสกอร์ให้อยู่หรือเปล่า ไม่รู้นะผมบางทีก็จำไม่ได้ ก็ส่วนใหญ่ที่อยู่เซิร์ฟเอเชียก็จะ มีประเทศไทยหลายคนเลยแล้วก็ มีประเทศอะไรไม่รู้ ไม่ได้มีชอนบีด้วยเออชอนบีเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ช่องดังนะฮะ เออผมก็ไม่แม่นธงชาติประเทศด้วยดิเอ้ยมีด็อกเตอร์มีพี่ฮงด็อกเตอร์ มี มียอนฮงหนึ่งแปดเจ็ดด้วยคนนี้ก็เห็นทำช่อง YouTube อยู่ แล้วก็เห็นเขาแข่งกันด้วย ส่วนที่เหลือไม่รู้จักเลยครับ <laughs> แก๊งค้าจะมีเยอะเลย ไม่ภาพอะไรแปลกๆหลุดเฟรมเข้ามา ก็อันนี้ก็คือลีกพิเศษจะจบแล้วนะครับมันเหลือแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็จะจบแล้วผมเลยต้องเออมาดูตอนท้ายๆ อันดับหนึ่งตอนนี้พี่ปูนะครับจะเป็นพี่ปูได้ที่หนึ่ง ไม่รู้แรงจะมีการเปลี่ยนอะไรชั่วโมงสุดท้ายหรือเปล่า แล้วก็ <laughs> ไม่รู้เลยมีใครอีกบ้าง มันจะเงียบๆหน่อยเพราะว่า <laughs> ไม่รู้ชื่อเขาไม่รู้ใครบ้าง ก็ราวๆนั้นครับ เซิร์ฟเอเชียเราก็ประมาณนี้ ทีนี้ ไปดูเซิร์ฟอื่นกันบ้าง อ่าผมจะกดไปที่เซิร์ฟ global ต่อนะฮะ อย่าอย่าอย่าทำตามแบบที่ผมทำนะครับถ้าคุณกดย้ายเซิร์ฟเล่นมาคุณจะเผชิญกับการคุยกับ เอ็น พี ซี ต่อเนื่องสิบห้านาทีได้อย่าทำนะอย่าทำนะ เออมันจะเสียเวลากว่าจะกลับเซิร์ฟเดิมได้ก็ลำบากเลย ก็ จะไม่มีธงชาติไทยในสี่อันดับแรกนะครับจะเป็น สหรัฐอเมริกาสี่คนอันนี้ธงชาติสหรัฐใช่ไหมใช่ พี่ทูเวลครับสปูนมีแดดดี้เขาอยู่เซิร์ฟ global กันนี่เอง นี่ก็เราก็สงสัยมานานแล้วว่าเขาเล่นเซิร์ฟไหน แต้มสูงสุดก็ คนอันดับหนึ่งตอนนี้ก็หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปดนะ มีเอมิโมอันนี้ผมเคยเห็นชื่อเขาอยู่ แต่ไม่รู้หรอกเขาเป็นใคร <laughs> จำได้ว่า เห็นแข่งอะไรสักรายการเนี่ยนะมั้งจำไม่ได้ โอบาโบครับใช่ป่ะโอบาโบโอบาโบเล่นอยู่ที่ global เหรอเนี่ย มีทูนูบ Official ไหมครับ <laughs> ทูนูบ Official ติดร้อยอันดับแรกหรือเปล่า อืม มีโทป้าใช่ไหมอันนี้เหมือนเคยเห็นอยู่ ที่เขาไปแข่งจำได้ผมผมจะรู้จัก <laughs> ชื่อคนพวกนี้ได้ที่เดียวก็คือตรง e-sport Summoners War อันนี้เหมือนจำชื่อเขาได้อยู่ คุ้นๆเหมือนเคยเห็นอยู่ เออไอเราเราก็ไม่ได้ดูอันนั้นบ่อยซะด้วยสิ ไม่ได้ดู e-sport เกมที่บ่อยซะด้วยสิ กระธงชาติหลากหลายเซิร์ฟ global ก็คือรวมกันของทุกประเทศนะฮะ ไม่ได้แบบมีแบ่งแยกว่าเป็นชื่อของโซนไหนโซนไหนเป็นพิเศษ เราก็จะเห็นธงชาติหลากหลายเลย ไม่มีคนไทยโผล่มาเลยเหรอธงชาติไทย อืมไม่มีฮะไม่มีไม่มีไม่มี ป่ะเดี๋ยวไปดูของยุโรปต่อ ยุโรปเนี่ย เหมือนมีคนเก่งๆเยอะเลยนะเซิร์ฟยุโรปถ้าผมจำไม่ผิด ไหนดูซิ พิงลอยนะครับพี่พิงลอยพี่พิงลอยเขาเล่นอยู่ยุโรป ส่วนอันดับหนึ่ง อ่ามาลิกแนนผมถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะอันนี้ไม่รู้จักอู้แต้มเขาห่างกันเยอะมากทุกคนห่างกันเป็นร้อยเลย เออพันเจ็ดร้อยอยู่คนเดียว เพราะว่าพี่เขาน่าจะตึงพอสมควร ส่วนใหญ่ผมก็ไม่รู้จักนะแหละ <laughs> ไม่รู้ใครเป็นใครบ้าง อันนี้ธงชาติที่เห็นเนี่ยอยู่เนี่ยก็โซนยุโรปหมดเลยใช่ไหมสตาร์ทริกใช่ไหมไอ้อันนี้เหมือนเคยเห็นเขาแข่งล่าสุดอยู่จำได้อยู่สกิปโบรปิโบรเอ้ยอันนี้ จำได้เคยเห็นเขา stream ใน YouTube บ่อยๆเอ้ย stream ในทวิตโอบาโบเอ้ยเดี๋ยวก่อนโอบาโบมัน เขาอยู่ที่ global ไม่ใช่เหรอครับ ทำไมมีโอบาโบที่นี่คือมันตั้งชื่อซ้ำก็ได้นะครับถ้าอยู่คนละเซิร์ฟ อันนี้สรุปใครเป็นตัวจริงวะ เอ้ยโอบาโบมีสองคนเหรอวะ ใครใครเป็นตัวจริงวะ มีคนไทยอยู่ตรงนี้ไหมครับไม่มีนะ <laughs> แต่จริงๆมีคนไทยเล่นอยู่ในยุโรปเลยนะผมเคยเห็นเอ้ยไซคิโซนี่ไซคิโซจำได้นี่ในสุดก็มี <laughs> ชื่อคนที่เรารู้จัก เอออยู่ตรงนี้เลยพี่ไซคิโซ ก็ราวๆนั้นครับ คลิปนี้มันจะก่อยๆนะเพราะแม่งไม่รู้จักชื่อใครเลย <laughs> รู้จักอยู่นิดนึงจริงๆเหมือนเซิร์ฟอันนี้มันจะอ่านว่าโตเกียวนะไม่ใช่ญี่ปุ่น เออผมก็เรียกเอาง่ายเลยเรียกญี่ปุ่น อืมก็อ่านไม่ออกครับ ไม่รู้ใครเป็นใคร ก็แต้มสูงสุดก็ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ นะ โปรไฟล์ยังไม่โหลดเอ้ยเบสจี มันผมเคยเห็นคนชื่อเบสจีอยู่ จำจำได้อยู่ คุ้นๆอยู่ อ่ะโปรไฟล์ขึ้นแล้ว อันนี้เหมือน เขาจะเป็น เขาจะเป็นอันนี้ป่ะเขาเป็นเป็นกิลเดียวกันว่าเห็นโปรไฟล์เดียวกันเลย จีบอยกิลเหรอ อืม มีเบสเอสด้วย มีเบสโอ เบสเอส เขาแก๊งเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไอ้จีบอยมีอีกแล้วอู้จีบอยเยอะเลย นี่น่าจะเป็นเซิร์ฟที่เขาครองอำนาจอยู่ในเซิร์ฟโตเกียวนะครับ เบสเคก็มี แล้วก็จากที่ดูธงนะครับ ทุกคนเป็นคนญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ ไม่มีคนแบบว่าคนชาติอื่นแวะมาเล่นที่นี่เลยนะ เป็นเซิร์ฟของชาวญี่ปุ่นล้วนๆเลย มีอันนี้ไม่รู้ชาติอื่นจริงหรือเปล่า เพราะว่า ว่าไงดีล่ะ อันนี้ก็ชื่อเขาก็ตั้งเป็นญี่ปุ่นนะ เออ คนอันนี้ แบบแต่ว่าโปรเอ่อธงชาติมันเลือกเป็นตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ อาจจะเป็นคนญี่ปุ่นแหละ มีใครคุ้นชื่อผมไหมครับ เดี๋ยวสิ คิดเร็ว น่าจะเคยเห็นใครสักคนในการแข่งขัน e-sport เอส ดับเบิลยู ซี หรือเปล่า นึกให้ออกสิตัวฉัน ไม่มี <laughs> เดี๋ยวผมสงสัยอะไรหน่อย ผม อยากรู้เรื่องกิล เออ เห็นผมเห็นกิล G-Boy มาเยอะเลย อยากรู้เขาเป็นกิลอะไร เดี๋ยวดูกัน น่าจะดูตรงหอเฮียวได้ ก็ เหมือนว่า เหมือนว่าจะเป็นกิลที่อยู่มาตั้งสิบปีนะ ครบรอบสิบปีกิลแล้ว อุ้ย โลกนี้มันมีกิลที่อยู่มานานขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แต่ละคนน่าจะตึงๆทั้งนั้นแน่นอน ไปไปไปเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟเกาหลีต่อ <laughs> เซิร์ฟเกาหลีที่ผมจำได้ว่ามีคนเกาหลีเล่นก็สกิด เซิร์ฟเกาหลีเนี่ยเรียกว่าไงดีล่ะ เกม Summoners War เป็นเกมจากค่ายเกาหลีนะฮะ เพราะงั้นผู้เล่นเกาหลีดูที่จะขนาดไหน สกิดครับ สกิดอยู่ที่โกโยคนแรกเลย <laughs> เออผมเพิ่งพูดถึงแล้วเนี่ย ตัวตึงครับพี่สกิด เออส่วนอันนี้พี่คิดเลียนเบาเหรอครับ ไม่ไม่น่าใช่ น่าจะเป็นแฟนคลับใช่ไหม ว่าแต่พี่คิดเล่นเบาเขาตั้งชื่อเป็นอะไรวะ เซิร์ฟเกาหลี เออใช่ เหมือนกับญี่ปุ่นนะ มีธงชาติเกาหลีทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นสหรัฐอเมริกา แต่ชื่อก็เป็นเกาหลีนะ แต่แบบว่าชื่อเกาหลีหรือจีนวะ <laughs> ผมไม่รู้ อันนี้เหมือนจะเป็นกิลกิลที่โด่งดังในเกาหลีใช่ไหม บี อี อี พี ผมไม่รู้ออกเสียงยังไงก็เลย <laughs> หลีกเลี่ยงการออกเสียง เบสดีครับ ทำไม ทำไมมีเบสอยู่ที่นี่ เมื่อกี้แก๊งเบสเขาอยู่ที่ญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอ อยู่ที่โตเกียวไม่ใช่เหรอ ทำไมมีเบสเค เบสดี ทำไมอะไรเนี่ย คืออะไรวะ ใครรู้ช่วยบอกผมทีนะครับ แก๊งเบสคืออะไร ผมไม่รู้ผมออกเสียงด้วยซ้ำถ้าผมถ้าผมผมไม่รู้ผมออกเสียงถูกหรือเปล่าด้วยซ้ำ <laughs> ถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะ
Beat.
บีทเหรอครับ โอ้โห
Beat. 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 Beat.
อายเลยอายเลย นี่เราออกเสียงผิดมาตั้งหลายนาทีเลยแล้วเนี่ย คิว อาร์ code นะครับผมจำไอ้ผลผมเคยเห็นอันนี้หลายปีอยู่ ส่วนอันนี้ เป็นโปรไฟล์ที่น่ารักครับ ผมคิดว่าลูกเขาน่าจะระบายสีให้ เฮ้ยผมคิดถูกแล้วบอกผมมาทำคลิปอย่างเงี้ยไม่รู้จักชื่อใครเลย <laughs> เออเลื่อนพักหนึ่งอะกว่าจะแบบ เอ้ย คนนี้คุณชื่อ อะไรเนี่ยคลิปอะไรเนี่ย มาครับมีใครรอลุ้นดูของเซิร์ฟจีนบ้างเซิร์ฟจีนเนี่ยคุณก็รู้ใช่ไหมว่าเซิร์ฟจีนเขาเป็นเซิร์ฟที่แบบตึงมากเลยนะเว้ยคนจีนคือทำอะไรตึงๆที่สุดอยู่แล้ว ผมเคยเห็นครั้งหนึ่งอะคราวคราวก่อนที่ผมมาเซิร์ฟจีนนะผมไปเห็นกิลแปลกๆไว้ผมเลื่อนผ่านไปเจอกิลแปลกๆอะที่แบบว่า รายชื่อของสมาชิกกิลทั้งหมดอะมันจะเป็นเหมือนรหัสอะไรสักอย่างอะรหัสตัวเลขอะไรสักอย่างอะแล้วทุกคนก็คือเพิ่งสร้าง ไอ ดี มาประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงอะ <laughs> คือผมเคยเห็นกิลหนึ่งอะตอนมากดหอยเฮลดูอะแบบว่า เหมือนเจ้าของกิลเขาจะทำธุรกิจขาย ไอ ดี อะ เลยแบบว่าสร้าง ไอ ดี มาเยอะๆเพื่อหาแสงมืดอะถ้าไม่มีก็รีไปเรื่อยๆอะแล้วก็ให้ ไอ ดี ของตัวเองทั้งหมดมาอยู่ในกิลเดียวกันเพื่อเอาของโอ้โห เออนั่นแหละผมเลยคิดว่าพี่จีนเขาสุดมากไว้ที่เขาทำ อาชีพอย่างนั้นผมไม่รู้นะว่าบ้านเราหรือว่าปกติเขาทำยังไงแบบว่า ปั๊ม ไอ ดี รี ไอ ดี หาแสงมืดมาขายอะ เออแต่ตอนนั้นผมเห็นพี่จีนเขาทำทำเป็นกิลเลยผม ผมอึ้งมาก มาครับดูของเซิร์ฟจีนนะฮะ ไม่รู้ชื่ออีกแล้ว อ่าส่วนใหญ่ก็น่าจะมีแต่คนจีนเล่นนะเออเหมือนกับเซิร์ฟเกาหลีกับโตเกียว ไม่รู้จักใครสักคนครับ อันนี้พี่เคียนเล่นคิดเล่นเบาหรือเปล่าวะ ไม่รู้เขาตั้งชื่อเป็นภาษาจีนใช่ไหมพี่คิดเล่นเบาถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็โปรไฟล์ประมาณนั้นเออเมื่อกี้ไม่รู้ใช่เขาหรือเปล่า อันอันนี้คนไทยเหรอครับ ทำไม มีคนไทยเล่นอยู่เซิร์ฟจีนด้วยเหรอวะ เนี่ยชื่อเขาเป็นแสงมืดแล้วก็แอดแล้วประเทศอะไรไม่รู้ หรอ ยังไงก็น่าจะคนไทยปะ ไอเซิร์ฟตอนเซิร์ฟโตเกียวเซิร์ฟญี่ปุ่นเมื่อกี้เราเอ้ยเซิร์ฟเซิร์ฟโตเกียวเซิร์ฟเกาหลีเมื่อกี้เราไม่เจอเลยนะชื่อคนไทย แต่มันก็คงมีแหละแบบว่าคนไทยที่มาเล่นเซิร์ฟ ที่เซิร์ฟจีนเป็นหลัก เออแปลกดีถ้าผมไม่มาส่องผมก็ไม่รู้เลยเนี่ย คนคนไทยครับ ตั้งตั้งธงเป็นประเทศไทยแล้วก็ตั้งชื่อเป็นภาษาไทย มารถภู เฮ้ย ราดิราดิวราดิออสใช่ไหมอันนี้เหมือนจำได้ว่าเขาแข่ง เอส ดับเบิลยู สี่ ปีที่แล้วอยู่ บิ๊กวี ส่วนอันนี้เหมือนจะใช้อักษรล่องหนในการตั้งชื่อนะครับมันก็พอทำได้อยู่แล้ว เออมันจะทำให้เราไม่เห็นชื่อว่าเขาเขียนว่ายังไง เวลาแอดเพื่อนก็จะลำบากหน่อย เออชื่อก็เท่ดีครับ แปลกดีนะเห็นคนไทยอยู่ตรงนี้ทั้งสองคน ถ้าเขาเล่นเองอ่ะถ้าเขาเล่นเองก็น่าจะเป็นคนที่แบบพูดภาษาจีนเป็นไหมเพราะว่า ถ้าพูดภาษาจีนไม่เป็นแล้วอยู่เซิร์ฟเนี่ยไม่ไม่น่าจะคุยกับใครรู้เรื่องอ่ะ เออก็น่าจะเป็นคนไทยที่พูดภาษาจีนเป็น ผมยังรู้สึกผิดที่ผม ไม่ค่อยพูดอะไรในคลิปนี้นะเพราะว่าไม่รู้จักชื่อใครเลย <laughs> เออเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวเรากลับเอเชียละทุกคนที่ตีลีกก็ขอให้ได้แรงตามที่ต้องการนะฮะส่วนลีกของผมในรอบนี้ใช่ไหมครับเอ่อยังไม่พ้นสามดาวเงินเลยครับผม <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย